สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสุดยอดรถขุดจากประเทศจีนที่กำลังมาแรงที่สุดในปี 2026 กับรถขุด Zoomlion Excavator รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความแม่นยำและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานทุกประเภท ตั้งแต่งานก่อสร้างทั่วไปจนถึงงานเหมืองขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งตัวจริงของแบรนด์ระดับโลกในตลาดตอนนี้เลยครับ พูดถึงชื่อ Zoomlion แล้วหลายคนคงคุ้นหูในฐานะแบรนด์เครื่องจักรกลหนักชั้นนำจากประเทศจีน ที่มีชื่อเสียงในด้านคุณภาพและความทนทานในราคาที่คุ้มค่า และในปี 2026 นี้ Zoomlion ก็ได้เปิดตัวรถขุดรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ตลาดโลก รวมถึงตลาดประเทศไทยด้วยโดยมีการปรับปรุงดีไซน์ระบบควบคุมและพลังเครื่องยนต์ให้ดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Zoomlion Excavator รุ่นปี 2026 บอกเลยว่า ดูดุดันและแข็งแกร่ง ตัวเครื่องถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่และลดแรงต้านลม ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง เคลือบสีเขียว Zoomlion ที่เงางามสะดุดตาในทุกมุมมองพร้อมลายเส้นเทาดำที่เพิ่มความสปอร์ตและทันสมัย ทำให้ไม่ว่าจะจอดอยู่ในไซต์งานหรือเคลื่อนที่ไปตามถนน ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ห้องโดยสารของ Zoomlion รุ่นนี้ถือเป็นอีกจุดที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ภายในออกแบบให้กว้างขวางโปร่งโล่งมีกระจกขนาดใหญ่ให้มองเห็นได้รอบทิศทาง เบาะนั่งแบบกันสะเทือนที่ปรับได้หลายระดับ พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่เหมาะกับอากาศร้อนแบบเมืองไทย แผงควบคุมทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล มีหน้าจอสัมผัส LCD สีขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์การใช้เชื้อเพลิงหรือระบบไฮดรอลิกทุกอย่างถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว ในส่วนของขุมพลัง Zoomlion 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ให้กำลังสูงสุดถึง 180 แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้ขุดได้ลึกและรวดเร็ว ระบบหัวฉีดไฟฟ้ารุ่นใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 12% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าและยังลดเสียงรบกวนขณะทำงานลงอย่างเห็นได้ชัด ระบบไฮดรอลิกของ Zoomlion 2026 ถือว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เครื่องนี้แตกต่างจากคู่แข่ง มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Flow Control ที่ช่วยปรับแรงดันและปริมาณน้ำมันไฮดรอลิกให้เหมาะสมกับลักษณะงานในแต่ละจังหวะทำให้การเคลื่อนไหวของแขนขุดและบูมมีความนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะขุดในพื้นที่แคบหรือขุดลึกในดินแข็งก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Intelligent Operation Mode ที่ให้ผู้ควบคุมเลือกโหมดการทำงานได้ถึง 3 แบบได้แก่โหมดประหยัดพลังงานโหมดมาตรฐานและโหมดพลังสูงสุดตัวระบบจะคำนวณกำลังเครื่องยนต์และแรงดันไฮดรอลิกให้อัตโนมัติตามลักษณะงาน เพื่อให้ได้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด Zoomlion ยังติดตั้งระบบ Remote Monitoring ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ช่วยให้เจ้าของเครื่องสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ตาม เช่นการดูตำแหน่งเครื่องการใช้เชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงาน หรือการแจ้งเตือนบำรุงรักษาระบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการเสียหายก่อนเวลา และเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัย Zoomlion 2026 ก็ไม่ยอมแพ้ใครตัวเครื่องติดตั้งกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์รอบคัน พร้อมระบบเตือนอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ในระยะใกล้ ระบบบล็อกบูมและระบบตัดเครื่องอัตโนมัติเมื่อเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงเกินค่ามาตรฐาน อีกทั้งยังมีบันไดและราวจับที่ออกแบบตามหลักมาตรฐานสากล เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ในทุกขั้นตอน พูดถึงสมรรถนะการทำงาน Zoomlion Excavator รุ่นปี 2026 มีน้ำหนักปฏิบัติงานประมาณ 22 ตันความลึกในการขุดได้มากกว่า 6.7 เมตร และระยะเอื้อมไกลสุดกว่า 10 เมตร ถือว่าเป็นรถขุดขนาดกลางที่เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง ถนนเขื่อนหรือโครงการขนาดใหญ่ในประเทศไทยทุกภาค ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดินแข็งภูเขาหรือพื้นที่เปียกชื้นเครื่องนี้ก็ทำงานได้ดีเยี่ยม ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา Zoomlion ก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายจุดตรวจสอบหลักทั้งหมดเช่นกรองน้ำมันกรองอากาศและระบบกรองไฮดรอลิกถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวกทำให้การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงทำได้รวดเร็ว ลดเวลาการหยุดทำงานในไซต์งานได้อย่างมาก นอกจากนี้ Zoomlion ยังมีศูนย์บริการและอะไหล่แท้รองรับในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในเรื่องการดูแลหลังการขาย เสียงเครื่องยนต์ของ Zoomlion 2026 เมื่อติดเครื่องให้ความรู้สึกถึงพลังและความนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน เสียงเดินเครื่องเรียบไม่มีแรงสั่นสะเทือนมากเกินไปช่วยให้ผู้ขับรู้สึกสบายแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์ยังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Zoomlion ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงของเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรระดับโลก หลายบริษัทก่อสร้างในประเทศไทยที่ได้ทดลองใช้ Zoomlion Excavator ปี 2026 ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มค่ามากเกินราคา เพราะไม่เพียงให้แรงขุดสูงและทำงานรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังประหยัดน้ำมันจริงและมีความเสถียรในการใช้งานระยะยาว เหมาะกับผู้รับเหมาทั้งรายใหญ่และรายย่อยที่ต้องการเครื่องจักรที่ให้ผลตอบแทนสูงในต้นทุนที่เหมาะสม เมื่อพูดถึง Zoomlion ในปี 2026 นี้คำเดียวที่อธิบายได้คือ ก้าวข้ามขีดจำกัดของรถขุดจากจีน เพราะเทคโนโลยีและคุณภาพในปัจจุบันไม่แพ้แบรนด์ยุโรปหรือญี่ปุ่นเลยแม้แต่น้อย ทางด้านพลังความประหยัดและระบบอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้ใช้ทำงานได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Zoomlion Excavator ปี 2026 คือเครื่องจักรที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของตลาดไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นพลังประสิทธิภาพความปลอดภัยหรือเทคโนโลยีการควบคุมที่ชาญฉลาด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเครื่องเดียวที่พร้อมลุยทุกไซต์งาน ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดที่แรงทนประหยัดและคุ้มค่าที่สุดในปีนี้ต้องบอกเลยว่า Zoomlion 2026 Excavator คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Royal Frame ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสุดยอดรถขุดจากประเทศจีนที่กำลังมาแรงที่สุดในปี 2026 กับรถขุด Zoomlion Excavator รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความแม่นยำและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานทุกประเภท ตั้งแต่งานก่อสร้างทั่วไปจนถึงงานเหมืองขนาดใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งตัวจริงของแบรนด์ระดับโลกในตลาดตอนนี้เลยครับ พูดถึงชื่อ Zoomlion แล้วหลายคนคงคุ้นหูในฐานะแบรนด์เครื่องจักรกลหนักชั้นนำจากประเทศจีน ที่มีชื่อเสียงในด้านคุณภาพและความทนทานในราคาที่คุ้มค่า และในปี 2026 นี้ Zoomlion ก็ได้เปิดตัวรถขุดรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ตลาดโลก รวมถึงตลาดประเทศไทยด้วยโดยมีการปรับปรุงดีไซน์ระบบควบคุมและพลังเครื่องยนต์ให้ดีกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Zoomlion Excavator รุ่นปี 2026 บอกเลยว่า ดูดุดันและแข็งแกร่ง ตัวเครื่องถูกออกแบบตามหลักอากาศยศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่และลดแรงต้านลม ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง เลือกสีของ Zoomlion ที่เงางามสะดุดตาในทุกมุมมองพร้อมลายเส้นเทาดำที่เพิ่มความสปอร์ตและทันสมัยทำให้ไม่ว่าจะจอดอยู่ในไซต์งานหรือเคลื่อนที่ไปตามถนน ก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ห้องโดยสารของ Zoomlion รุ่น